จะมาขอแบ่งปันกับ คนงานเออทีมงานของเราทุกคนนะเจ้าพอดีพี่เป็นมะเร็งเต้านมนะเจ้าพอดีใจสินค้าของคุณหมอก็ประทับใจ
ครับ อ๋อ
แล้วก็ดีใจตัวที่ได้ขึ้นตำแหน่งเป็นบอนตัวเจ้า
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เป็นมะเร็งคือที่ว่าไปรักษาหมอว่าเป็นมะเร็งระระยะสุดท้ายแล้ว
โอ้
แล้วก็พอดีเนี่ยไปไปรักษาที่หมอหมอก็บอกว่า เดือนหนึ่งต้องไปไปหาหมออะประมาณอะเดือนละสองครั้ง
ครับ
ก็ไปประมาณไปตอนไม่ไม่ได้ไม่ได้เจอ อาหารเสริมของคุณหมอเจ้าเส้นมอนะคะ
อ่าฮะ
ก็พอดีน้องพรเป็นคนแนะนำแล้วก็มีพี่ติ๊กเอ
อ่า
เป็นโค้ชพี่ติ๊กพี่พี่ดาราเจ้า
อ่า
แล้วก็ขอขอขอบคุณพี่ดาราคุณเอกน้องวันเขาด้วยนะเจ้า พอดี พอดีพอ พอดีก็เป็นเยอะมากตอนตอนน้องพรโทรหาบอกว่าพี่ ตามตามปกติจะไม่รับโทรศัพท์ใครเลยเพราะไม่ไหวอาการแย่มากเจ้าลูกก็ไม่ไหวกินข้าวไม่ได้กินน้ำไม่ได้ประมาณเจ็ดวันเจ้า
อ๋อครับ โอ้
แล้วพอดีน้องพรโทรหาก็เลย มีมีมีจิตมีใจอยากจะให้โทรศัพท์เจ้าแล้วก็น้องพรบอกพี่กินยาอาหารเสริมของคุณซับเซนมอตัวนี้ไปก่อนไหม ก็นี่เราก็ไม่ไหวแล้วเราก็อยากจะเออ เราก็ รักษาก็รักษาก็มันมันไม่ดีขึ้นเนาะ ก็เลยเออน้องพรลองมาให้พี่ดู ตามจริงๆก็ไม่เชื่อเลยนะว่ากลัวมันไม่หายนะพอมีคนมาบอกมาหลายครั้งแล้วก็ไม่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 เชื่อที่น้องพรก็มาให้กิน
อ่า
กินประมาณตอนแรกอะกินประมาณ สามวัน รู้สึกว่ามีแรงขึ้น ลุกลุกขึ้นไหว แล้วก็กินน้ำได้กินข้าวได้
อืม
แล้วก็ครั้งแรกเนี่ยจะกินข้าวได้ประมาณสองสามช้อน วันที่สองก็เริ่มกินได้เริ่มกินได้แล้วแล้วทีนี้ก็หมอนัดอีกหมอนัดไปหมอก็บอกว่าตอนนี้ มะเร็งมะเร็งเริ่มเริ่มดีขึ้นนะ อืมหมอหมอก็บอกว่าตอนนี้มะเร็งเริ่มดีขึ้นแล้วดีแต่มันยังไม่ดีจริงๆนะเพราะว่ายังติด
อืม
ติดติดขาที่ว่าที่เราตัดนมอ่ะสองข้างใช่ไหม
อ่าใช่ อ่าใช่ฮะ
พี่
มันก็ติด
สุมาเปิดรูปได้ก่อน
ได้ก็เดี๋ยวไปให้ดูได้เจ้า
อนุญาตเนาะ อนุญาตนะครับเนาะ
เจ้าได้เจ้า
เพราะบางบางท่านอาจจะจำไม่ได้นะครับ
เพราะว่า
เพราะว่าเปลี่ยนไปแล้วไง
เจ้า
ใช่
อ่าแล้วแต่เรามีรูป
แต่
before นะฮะ
จ้าหมอหมอก็บอกว่าตอนนี้เซลล์มะเร็งจะติดค้างที่ที่ว่าบริเวณเต้านม
ยัง
ก็
ยังมีอยู่
ยังมีอยู่
เนี่ยฮะเนี่ย
ยังมีอยู่ค่ะ
ครับ อันนี้
เพราะว่าเพราะว่า
คนเดียวกันนะครับ
อืม
เป็นคนเดียวกันนะฮะ
ค่ะเพราะว่าหมอบอกว่าที่มันติดที่เต้านมที่จะที่ตรงข้ามที่บริเวณเต้านมนี้
อ่า
แต่ที่นี่ผมก็จะผ่าอีกครั้งที่สี่
โอ้
ถ้าครั้งที่สี่เราก็ไม่ไหวแล้วก็บอกเงี้ยเราก็อัดอีก
อ่า
อัดอาหารเสริมไอ้น้ำว่านดูติก้าไฟตวีชุดหนึ่งกินไปกินติดต่อไปยังไม่ถึงสองชุด
อ่า
หมอนัดไปอีก
อ่า
หมอนัดไปตรวจเอ็กซเรย์ส่งไปที่ลำปาง ไป
ศูนย์มะเร็ง
ศูนย์มะเร็งลำปางเลยค่ะ ก็ไปตรวจ อ้าว ตอนหมอบอกว่าอาเซลล์มะเร็งที่มันติดค้างอ่ะ
ทำไม
มันมันไม่มีแล้วนี่ทำไมมันหลุดไปกินอะไรมา
หาย อ่า
อ่าเราก็บอกว่า ก็ไม่ได้กินอะไรนะ ก็กินยาตามปกติของคุณหมอนั่นแหละ
อ่า
อ่า แล้วก็บอกอย่างนี้
สุดยอด
เราก็บอกอย่างนี้ไม่ได้กินอะไรนะ ก็บอกว่ากินตามที่คุณหมอให้ยามา ก็บอกอย่างนี้
อ่า ครับ
อ๋อ คุณหมอว่า ถ้างั้นก็สุดยอด เขาว่าอย่างเงี้ย ก็สุดยอดมากเลย ก็ว่าอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ๋อสุดยอดแล้ว
ร่างกายแข็งแรงมาก แล้วก็เอ็กซเรย์ข้างในเนี่ย สดใสมากสะอาดสะอ้านว่าอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอว่าอ๋อเราก็ดีใจใช่ไหมว่าเราไม่ได้ผ่าครั้งที่สี่แล้ว ถ้าผ่าครั้งที่สี่นี่คือแย่มากเลยอย่างเงี้ย
มันแย่แล้วล่ะอ่า
อันนี้อันนี้อันนี้ก็คือผมขอสรุปก่อนนะเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวคนจะจับประเด็นไม่
อ่า ก็
จับอะไรไม่ได้อ่า
ได้ก็คือ มะเร็งระยะสุดท้าย
ใช่
อ่าได้รับการติดต่อจากพี่
พี่
พร
พร
พรค่ะ
นะครับ ก็เลยทานทานอะไรบ้างนะครับ
ผ่าผ่านมมาแล้วสามหนถูกไหมฮะ
ทาน ดูดิก้า น้ำว่านและไฟกระบี้
ใช่แล้วก็ตอนนี้ค่ามะเร็งอันนี้คือเหลือเท่าไหร่นะครับ
ถ้ามะเร็งตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มี
ค่ะ
อ่า
ถ้าหมอหมอนัด